การกำจัดแมลงศัตรูพืชหลายๆชนิดอย่างเช่นมด มดเป็นตัวการในการเกิดเพี้ยขนเพี้ยขึ้นต้นพืชเพี้ยขึ้นต้นพืชเองไม่ได้นะครับ มดเป็นสาเหตุที่ทำลายต้นพืชเพราะว่าขนเพี้ยขึ้นต้นพืชนั่นเองครับในวันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel มีแนวทางดีๆครับในการกำจัดมดและกำจัดเพี้ยเพียงนิดหน่อยก็กำจัดได้แล้วทำแบบนี้กันเลยครับ สวัสดีครับทุกท่านเลฟทีช่องวิถีไทย p.channel นะครับในวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาใช้สิ่งนี้ครับ ก้อนจิ๋วๆแบบนี้กำจัดมดกำจัดเพี้ยได้ผลดีมากสิ่งนี้นะครับเราเหลือในบ้านแล้วส่วนมากเราจะทิ้งแต่วันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel มีแนวทางเกษตรดีๆครับช่วยประหยัดรายจ่ายลดต้นทุนภายในครัวเรือนของเราได้อีกหนึ่งทางนะครับตามมาดูก้อนจิ๋วแบบนี้กำจัดมดกำจัดเพี้ยที่เข้าทำลายต้นพืชกันเลยครับ จากสบู่ก้อนใหญ่ที่เราใช้เป็นประจำเมื่อเราใช้ไปนานๆจะเหลือเป็นเศษสบู่ก้อนเล็กๆแบบนี้ครับเศษสบู่ก้อนเล็กๆแบบนี้ส่วนมากเราจะนำไปทิ้งหมดแต่วันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel จะนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์และแนะนำให้ทุกท่านนะครับนำเศษสบู่แบบนี้ไปใช้กับต้นพืชในการไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชอย่างเช่นมดและเพี้ยนะครับเดี๋ยวตามมาดูเศษสบู่ก้อนเล็กๆหรือก้อนจิ๋วแบบนี้นำไปไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชมดเพี้ยหายเกลี้ยงจากต้นพืชของเราเลยครับ เมื่อมดและเพี้ยเข้าทำลายต้นพืชเป็นวงกว้างเราจะใช้ก้อนจิ๋วจากเศษสบู่ที่เราเหลือจากการใช้แล้วนำมากำจัดมดกันเลยครับทุกท่านนะครับอาจจะไม่เชื่อว่าก้อนสบู่ก้อนจิ๋วแบบนี้นะครับใช้ร่วมกับน้ำเปล่าจำนวนถึงยี่สิบลิตรเลยนะครับในการกำจัดมดที่ต้นพืชได้เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการใช้ร่วมกับน้ำเปล่านะครับผมจะใช้น้ำเปล่าประมาณสิบลิตรและใช้ก้อนจิ๋วแบบนี้ครับคือเศษสบู่ผสมลงไปเดี๋ยวดูนะครับก้อนสบู่ก้อนเล็กๆแบบนี้ยังเหลือและเราใช้ได้กับน้ำเปล่านะครับถึงยี่สิบลิตรเดี๋ยวดูกันนะครับ ผมจะใช้มือถูนะครับให้เศษสบู่ละลายในน้ำ นี่ครับเมื่อน้ำขุ่น เราก็นำไปกำจัดแมลงศัตรูพืชได้แล้วครับแต่เศษสบู่ยังเหลือตั้งเยอะเห็นไหมครับจึงใช้ได้กับน้ำจำนวนยี่สิบลิตรเลยครับเห็นไหมครับน้ำสบู่ข้นๆแบบนี้ครับ ใช้ในการกำจัดมดกำจัดเพลี้ยได้ผลดีมากโดยการใช้ใส่ถังฉีดพ่นนะครับ ในการใช้น้ำยาจากเศษสบู่กำจัดมดและกำจัดเพลี้ยที่ต้นพืชนะครับถ้าเราเห็นมดเข้าทำลายต้นพืชแบบนี้เห็นไหมครับ มดจะอยู่ทั่วต้นพืชจะขนเพลี้ยขึ้นต้นพืชเราใช้น้ำยาสูตรนี้นะครับกำจัดได้เลยครับ ฉีดพ่นไปที่ต้นพืชเมื่อมดโดนน้ำยาตัวนี้เข้าไปนะครับมดจะตายในทันทีเลยครับทุกท่านลองนำไปใช้กันดูได้เลยครับได้ผลดีมากในการฉีดพ่นเพื่อกำจัดมดและกำจัดเพลี้ยที่ต้นพืชนะครับเราสมควรจะฉีดพ่นตอนช่วงเย็นถึงพลบค่ำจะได้ผลดีเลยครับและใช้ทุกๆ สองถึงสาม วันถ้าเรามีเวลานะครับแต่ถ้าใครไม่มีเวลาเราก็ใช้ช่วงเจ็ดวันก็พอครับ และคลิปนี้ถ้าท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับ เมื่อเราเหลือเศษสบู่จากการใช้นะครับเราอย่านำไปทิ้งเรานำมาทำน้ำยาในการไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชมดเพลี้ยต้นพืชนะครับหายเกลี้ยงเลยครับลองนำมาใช้กันดูได้เลยครับและคลิปนี้ผมว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์นะครับนำสูตรเศษสบู่ไปกำจัดมดและกำจัดเพลี้ยที่ต้นพืชนะครับถ้ามดขนเพลี้ยขึ้นต้นพืชทางพื้นดินนะครับเราก็ฉีดน้ำยาตัวนี้นะครับควบคุมไปหน้าพื้นดินใต้ต้นพืชแบบนี้เลยครับ มดจะไม่เข้าใกล้ต้นพืชและจะไม่เข้าใกล้ตรงบริเวณใต้ต้นพืชแบบนี้เลยครับ สำหรับเศษสบู่นะครับเราใช้ได้ทุกยี่ห้อเลยครับและใช้ได้กับต้นพืชทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นพืชกินใบไม้กินผลไม้ยืนต้นดอกไม้ประดับแบบนี้ก็ใช้ได้ครับไม่เป็นอันตรายต่อต้นพืชและตัวเราเองนะครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีจากทางช่องวิถีไทย p.channel จะนำเสนอสิ่งดีได้ประโยชน์ประหยัดรายจ่ายภายในครัวเรือนของเราได้อีกหนึ่งทางนะครับอย่างคลิปนี้ครับผมแนะนำวิธีการใช้เศษสบู่ซึ่งเราเหลือใช้ภายในครัวเรือนนะครับส่วนมากเราจะนำไปทิ้งแต่วันนี้ผมแนะนำวิธีการใช้เศษสบู่มากำจัดมดและกำจัดเพลี้ยต้นพืชนะครับทำกันดูเลยครับได้ผลดีเช่นกันเลยครับ